ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สนับสนุนโดยสบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
เฮ้ยนี่คุณลุงคะ
ลุงป้าแกสิ
อุ้ยคุณน้อง
ค่ะ
เอาแป้งหอมเจราป๊อกคันทรีกระป๋องหนึ่ง
รับโรออนด้วยไหมคะ
เอ๊ะก็บอกเอาแค่แป้งกระป๋องไง
ค่ะค่ะค่ะไม่ถามแล้วก็ได้ค่ะนี่ว่าแต่เป็นอะไรคะเนี่ยคุณน้องเกรี้ยวกราดจังเลย
ใช้คำว่าเกลี้ยวกล่อมโบราณมากแต่ถูกต้องทะเลาะกับแฟนมาสิ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะ
มันเนี่ยเพิ่งออกรถป้ายแดงมาแต่ไม่รู้จะหวงอะไรกันนักหนาฉันเองเนี่ยเพิ่งได้ใบขับขี่มาก็ขอมันขับนิดหน่อยเอง
อ๋อมือใหม่อะสิ
ก็ใช่มือใหม่แต่ฉันรับปากกับมันแล้วนะว่าจะไม่ให้มีแม้แต่รอยขีดข่วน
ก็เรื่องแค่นี้ไม่เห็นจะต้องทะเลาะกันเลยก็เรื่องแค่ขับรถ
อ๋อใช่อะสิฉันแค่ขับรถลงคลองไปทั้งคัน
ว้ายตายแล้วไม่น่าเลยอ่ะ
ไม่น่าโกรธเนอะ
ไม่น่ารอดมาเลยน่าจมไปพร้อมรถ
เอ้าทำไมอย่างนั้นล่ะแต่ดีนะลงไปรถไม่จมไปทั้งคันติดซีดีกับเทปคาสเซ็ต
อ้าวทำไมติดซีดีอ่ะ
ไม่รู้ว่าตลกชอบเล่นขับรถไปซีดีขายดีเทปขายดีขายไม่ดีเท่าไหร่ไหลลงลำตะคองอ้าวงงรุ่นใหม่ไม่รู้จักอีกโถเอาใส่ถุงมา